สวัสดีครับพี่ๆน้องทุกคนวันนี้นะครับ sansern นะครับก็อยากจะมาทำเป็นรีวิวสั้นๆนะครับสำหรับคนที่กำลังสนใจหามือถือที่ถ่ายรูปได้สวยที่สุดนะครับในระดับกลางๆนะครับหมื่นนิดๆเนี่ยนะครับตอนนี้เนี่ยผมเองเนี่ยได้ใช้เจ้าตัวมือถือ2ตัวนี้เนี่ยมาได้สักระยะหนึ่งนะครับก็คือเจ้าตัว Xiaomi Redmi Note 10 Pro นะครับจะมา Battle กับเจ้าตัว Vivo V20 Pro นะครับซึ่งทุกคนเนี่ยผมเชื่อว่าที่เคยใช้ทั้ง2ตัวนี้เนี่ยจะรู้เลยว่า2ตัวนี้เนี่ยถ่ายรูปได้ออกมาสวยมากๆนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยผมอยากจะมาทำเป็นข้อดีข้อเสียนะครับในการใช้งานของทั้งคู่นี้นะครับตัวไหนน่าสนใจ น่าใช้มากกว่ากันนะครับเราจะเริ่มต้นเนี่ยที่ข้อดีของเจ้าตัว Redmi Note 10 Pro กันก่อนนะครับข้อแรกเลยเนี่ยคือ อันนี้คือพอเปิดใช้งานปุ๊บเนี่ย ไม่มีข้อสงสัยเลยคือยังไงคือ Redmi ก็ชนะอยู่ดีก็คือลำโพงนะครับ ตัวนี้เนี่ยลำโพง2ตัวนี้เนี่ยต่างกันแบบ ฟ้ากับเหวอ่ะเอาจริงๆนะครับคือ ต้องให้ดูก่อนว่าจริงๆเจ้าตัว Redmi ตัวนี้เนี่ยลำโพงเนี่ยเขามี ลำโพงด้านบนมาให้ด้วยนะครับแล้วก็ลำโพงด้านล่าง มาให้ด้วย ดังนั้นนี่เสียงที่ออกมาเนี่ยมันเป็นเสียงสเตอริโอที่เท่ากันนะครับ ผิดกับเจ้าตัว Vivo V20 Pro ตัวนี้นะครับคือลำโพงเนี่ยเขาให้มาแค่ ด้านท้ายอย่างเดียวเท่านั้นเองนะครับเวลาใช้งานหรือว่าฟังเพลงจริงๆเนี่ยมัน คือมันไม่สะใจเลยอะง่ายๆคือแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเสียบหูฟังแม้ว่าตัวนี้เนี่ยจะไม่มีรูหูฟังมาให้นะครับแต่ว่าการขับเสียงของเขาเนี่ยจาก Type C เนี่ยถือว่าทำได้ค่อนข้างที่จะน่าประทับใจละกันนะครับดังนั้นเนี่ยข้อแรกเลยเนี่ยก็คือในเรื่องของลำโพง ต่อมานะครับเราจะไม่พูดไม่ได้เลยนะครับก็คือมันเป็นในเรื่องของเจ้าตัวหน้าจอของเขานะครับหน้าจอเนี่ยขนาดหน้าจอต่างกันนะครับเล็กน้อยแต่ว่าเวลาใช้งานจริงๆเนี่ยเจ้าตัว Redmi เนี่ย สบายตากว่าเยอะมากนะครับคือเจ้าตัว Vivo V20 Pro เนี่ย ขนาดหน้าจอของเขาอยู่ที่ 6.44 นิ้วนะครับแต่ว่าเจ้าตัว Redmi Note 10 Pro เนี่ยตัวนี้เนี่ยหน้าจอจะอยู่ที่ 6.67 นิ้วนะครับ ผมเองเนี่ยใช้เจ้าตัว ผลิตภัณฑ์นะครับหน้าจอแบบ 6.67 นิ้วเนี่ยมาหลายตัวมากๆนะครับแล้วเวลาใช้งานเนี่ยมันก็ไม่ได้ เขาเรียกว่ามันตอบโจทย์ดีกว่ามันตอบโจทย์นะครับคือ 6.4 6.5 นิ้วมันจับสบายกว่าก็จริงแต่ว่าถ้าถามว่าเวลาที่เรามานั่งดู YouTube หรือว่านั่งดู Netflix ตอนนี้นั่งดู Hotstar ต่างๆเนี่ย 6.67 นิ้วเนี่ย มันดีกว่าเยอะมากๆนะครับดังนั้นเนี่ยข้อที่2เนี่ยก็คือในเรื่องของขนาดของหน้าจอ ส่วนข้อที่3เนี่ยแน่นอนนะครับก็คือในเรื่องของขนาดแบตเตอรี่ซึ่งผมเองเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ concern ในเรื่องแบตเตอรี่มากๆนะครับ เจ้าตัว vivo V20pro เนี่ยไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะครับคือแบตเตอรี่ให้มา 4,000 mAh นะครับแต่ว่าด้วยการจัดการพลังงานของเขาเนี่ยทำได้ค่อนข้างที่ จะโอเคในแบต 4,000 แต่ว่า ตัวนี้แบตเตอรี่มาให้เราเนี่ย 5,000 5,020 mAh คือการใช้งานเนี่ยคนละเรื่องเลยอ่ะคือสมมุติว่าตัวนี้อยู่ได้ประมาณวันครึ่งตัวนี้อยู่ได้ประมาณ2วันครึ่งอ่ะประมาณ ด้วยการใช้งานของผมนะครับคือไม่ได้เปิด High Refresh Rate แบบหนักหนาสาหัสอะไรเงี้ยก็ใช้งานปกติไปเนี่ยมันใช้งานได้อย่างน้อยเนี่ย2วันแน่นอนนะครับดังนั้นเจ้าตัวแบตเตอรี่เนี่ยมีผลมากๆนะครับส่วนข้อที่4เนี่ย เหมือนเดิมให้รูปเป็นตัวตัดสินใจเหมือนเดิมนะครับเจ้าตัวรูหูฟัง Headphone Jack Redmi มีให้แต่ว่าตัว Vivo V20 Pro ไม่มีนะครับแล้วก็ไม่มีกันน้ำตัวนี้เนี่ยยังมีการรับรอง IP rating มาแต่ว่าคือมันก็ไม่ได้ช่วย เราในการที่โดนน้ำมากๆเอาไปจุ่มน้ำเงี้ยไม่ได้นะครับคืออาจจะโดนละอองฝนละอองฝุ่นนิดนึงนะครับแต่ว่ายังไงเนี่ยมือถืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยกับความชื้นเนี่ยยังไง ไม่ค่อย อนุมัติให้ใช้ให้มันอยู่ด้วยกันมากกว่าข้อสุดท้ายเนี่ย ก็คือจะเป็นในเรื่องของการเพิ่ม เมมนะครับหรือว่าการเพิ่มความจุนะครับหรือว่าการใส่ micro SD card นั่นเองเจ้าตัวนี้เนี่ยมาเป็น triple slot เลยนะครับคือเราเนี่ยสามารถ ใส่ซิม2ซิมแล้วก็ใส่เจ้าตัว micro SD card ได้ด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยตัวนี้เนี่ยผมคิดว่ามันตอบโจทย์กับ คนที่ชอบเสพคอนเทนต์เสพมีเดียต่างๆนะครับแต่ว่าเจ้าตัว นี้ Memory ข้างในเนี่ยมี128 GB ซื้อเพิ่มก็ไม่ได้นะครับแล้วก็ไม่มีรุ่น256 GB นะครับดังนั้นเนี่ย128คุณมีเท่าไหร่ก็ใช้ได้แค่นั้นเท่านั้นเอง อาจ จะไม่เหมาะสำหรับบางคนแต่ว่าสำหรับผมเองเนี่ยถ้าเกิดว่ามีมือถือเยอะหรือว่ามีคอมเนี่ยคือทำอะไรเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ถ่ายลงคอม ก็สะดวกไปอีกแบบหนึ่ง ทีนี้นะครับเราจะมาพูดถึงข้อดีของเจ้าตัว vivo V20 Pro กันบ้างนะครับ ว่าตัวนี้เนี่ยมันดีกว่าเจ้าตัว Redmi Note 10 Pro ยังไงบ้าง ข้อดีจริงๆเลยเนี่ยที่ผมตัดสินใจซื้อเจ้าตัว vivo V20 Pro มาเนี่ยก็คือกล้องหน้าคู่นะครับของเขาเนี่ยอลังการมากๆ 44 ล้านเมกะพิกเซลแล้วใช้งานได้จริงนะครับ คือถ้าเทียบกับกล้องหลังเนี่ยผมตัวนี้นะผมหยิบมาทีไรเนี่ยก็หยิบใช้กล้องหน้าตลอดเวลานะครับแล้วผิดกับเจ้าตัว Redmi Note 10 Pro เพราะว่าอย่างที่ผมบอกเนี่ยตัวนี้เนี่ยมันคือ กล้องจริงๆ ข้างในมันเนี่ยฮาร์ดแวร์จริงๆ มันคือ 4 ล้านเมกะพิกเซลแต่ว่าเป็นใช้เทคโนโลยี Pixel Binning นะครับคือมันเป็นการ เอา 4 ล้านเนี่ยมาคูณ4อ่ะก็เลยกลายเป็นกล้อง 16 ล้านนะครับอย่างนั้นน่ะดังนั้นเนี่ยผมเลยคิดว่ามันคือมันไม่ใช่กล้อง14 16 ล้านแท้ๆเข้าใจไหม ผมเลยตัดสินใจที่ คือง่ายๆอ่ะคือ 2 ตัวนี้เนี่ยกล้องหน้าของตัว vivo V20 Pro เนี่ยชนะแน่นอน พูดถึงข้อที่ 2 นะครับ ในเรื่องของการกันสั่นนิดนึงแล้วกันนะครับ คือเจ้าตัว vivo V20 Pro เนี่ยกันสั่นของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะ aggressive คือกันสั่นหนักมากๆ แต่ก็ยังมีกันสั่นมาให้เวลาที่เราใช้งานตอนกลางวันเนี่ยมันนิ่งมากๆนะครับ แต่ว่ากลางคืนเนี่ยก็คงจะมีแบบ สั่นงงยิงงงยิงงงยิงปกตินะครับของการกันสั่นแบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ส่วนตัวนี้เนี่ย ถ้าถ่าย 4K เนี่ยไม่มีกันสั่น นั่นแหละ คือถ้าถ่ายแบบ Full HD 30 เฟรมเนี่ยกันสั่นก็ยังมีนะครับ ก็ใช้งานได้ปกติเหมือนกัน แต่ว่าตัวนี้เนี่ยถ่าย 4K ปุ๊บนี่จบเลยนะครับ คือจะต้องใช้พวก gimbal อะไรเข้ามาช่วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยเจ้าตัว vivo V20 Pro เนี่ยยังไงก็ชนะนะครับ ส่วนข้อที่3เนี่ยก็คือในเรื่องของ form factor ขนาดของมันอะนะครับ คือเวลาจับไปเนี่ยความบางความแคบของตัวเนี่ยเวลาจับไปเนี่ยผมค่อนข้างที่จะชอบเจ้าตัว vivo V20 Pro มากกว่าในการจับนะครับ ส่วนข้อที่4เนี่ย สำหรับคนที่ใช้งานยาวๆนะครับ vivo V20 Pro มี 5G แต่ว่าเจ้าตัว Redmi Note 10 Pro ไม่มี 5G นะครับ แม้ว่าจะใหม่กว่าก็จริงเทคโนโลยีต่างๆ ใหม่กว่า แต่ว่าไม่มี 5G อนาคตเนี่ยจะใช้งานแบบ 4-5 ปีเนี่ยมันก็ต้องคิดดูนิดหนึ่ง ข้อสุดท้ายนะครับก็คือในเรื่องของการถ่ายวิดีโอนิดหนึ่งนะครับ เจ้าตัว Redmi Note 10 Pro เนี่ยคือไฟล์เสียงของเขาเนี่ยที่ออกมาจากลำโพงอะ ออกมาจากไมโครโฟนเนี่ยมัน มันใช้งานจริงค่อนข้างยากดีกว่านะครับต้องใช้ไมค์เสริมอย่างเดียวแต่ว่าเจ้าตัว vivo V20 Pro เนี่ย เสียง ดีนะครับวิดีโอกันสั่นดีคือคนที่เอาไปถ่ายไลฟ์สดอะไรอย่างเงี้ยขายของอะไรอย่างเงี้ยผมคิดว่าตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นตัวจบละกันของตัว มือถือที่เอาไว้ใช้ไลฟ์สดนะครับในตอนนี้นะครับเพราะว่าเจ้าตัว V21 เนี่ยจริงๆเนี่ยมันก็ดีเหมือนกันนะครับแต่ว่ามันไม่มีออปชัน Ultra Wide กล้องหน้ามาให้เราดังนั้น จะใช้ยังไงเนี่ยคือมันก็ยังติดๆขัดๆอยู่ดีนะครับผมก็เลยเลือกเจ้าตัว V20 Pro นี้กลับมานะครับทุกคนคิดว่า2ตัวนี้เนี่ยตัวไหนน่าสนใจมากกว่ากันนะครับก็ลองคอมเมนต์กันมาพูดคุยกันได้นะครับวันนี้เป็นข้อมูลทั้งหมดของผมถ้าเกิดว่าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็เอาไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับวันนี้เสริญ ขอลาทุกคนไปก่อนนะครับอย่าลืมใส่หน้ากากด้วยนะครับแล้วก็ขอให้ทุกคนปลอดภัย สวัสดี อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe